แป้งก่อนนะ อ่ะน้องแป้งค่ะวันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้ค่ะมาถ่าย product ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ค่ะแบรนด์เอลิซ่าค่ะ
น้องแป้งค่ะเห็นว่าแบรนด์เนี้ยมันมีความตั้งใจยังไงคะเพราะเห็นว่าเราจะมีการเขาเรียกว่าเหมือนอยากจะช่วยเหลือครอบครัวด้วย
ใช่ค่ะแบรนด์นี้จุดเริ่มต้นก็มาตั้งแต่ช่วงโควิดนะคะที่เราไม่ได้ไปออกไปแสดงอะค่ะแล้วทีนี้ก็เลยคิดว่าอยากจะมีธุรกิจที่จะมาเสริมหารายได้เสริมจุนเจือครอบครัวเนี่ยแหละค่ะก็เลยเกิดเป็นแบรนด์เอลิซ่าขึ้นมาค่ะก็เลยทำให้อยากจะเก็บเงินก้อนหนึ่งค่ะเพื่อที่จะสร้างธุรกิจเพื่อให้ปูทางในอนาคตค่ะช่วย พ่อใหญ่แม่ใหญ่ค่ะ
แบรนด์เราเป็นเกี่ยวกับอะไรยังไงคะสินค้า
เป็นเซรั่มไฮยาค่ะช่วยเรื่องของริ้วรอยแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวค่ะ
อ่ะสุดท้ายอยากให้น้องแป้งช่วยฝากแบรนด์กับพี่ๆสื่อหน่อยค่ะ
ค่ะฝากด้วยนะคะฝากแบรนด์เอลิซ่านะคะแล้วก็ฝากน้องแป้งเสียงอีสานนะคะขอเว้าภาษาอีสานกันแล้วกันนะคะเป็นสาวหมอลำแล้วก็เป็นทายาทคุณแม่นกน้อยอุไรพรค่ะ
อืม
อ่ะคลาสสิกได้เลยค่ะ
อืมโอเคถามเลยแล้วกันเนาะ
แป้งจ๋าตอนที่เริ่มคิดว่าแบบอยากจะมาทำ
ค่ะ
ธุรกิจอันเนี้ยอันนี้คือแบบใจจริงคือแบบเพราะด้วย สิ่งที่แม่นกน้อยเพิ่งจะไลฟ์สดด้วยหรือเปล่าหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะเริ่มต้นเลยก็คือ อยากจะเป็นส่วนเล็กๆในการช่วยแม่นกน้อยช่วยพ่อหลอดเขาเรียกว่าพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่นะคะเป็นตากับยายของหนูนะคะ ก็คืออยากจะหารายได้เสริมเพื่อที่จะทำอะไรเพื่อท่านบ้างค่ะในช่วงแบบนี้
เอาจริงๆเรารับรู้ปัญหาอะไรมาตลอดเลยไหมคะ
ก็รับรู้ปัญหาเพราะว่าหนูเป็นคนที่อยู่ข้างแม่ใหญ่มาโดยตลอดนะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหาภายในบ้านหรือว่า ซึ่งตอนนี้ก็มีโควิดเข้ามาเนาะพี่ก็เลยการงานก็เลยแบบสะดุดไปช่วงเนี้ยค่ะก็ให้กำลังใจตลอดแล้วก็อยู่ข้างๆแม่ตลอดค่ะ
อืม อืม
สำหรับอาการของคุณพ่อเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้อาการยังคงที่อยู่ค่ะก็ยังอยู่ห้อง ICU ยังคุณหมอยังไม่ให้กลับบ้านก็ดูอาการไปเรื่อยๆค่ะส่วนมากก็จะเกี่ยวกับเรื่องหัวใจอะค่ะเป็นสัดส่วนใหญ่มีปัญหา
เราได้เห็นอาการป่วยมาตลอดเลยไหมคะ
คุณพ่อก็ไม่ค่อยแข็งแรงมาประมาณเกือบ10ปีแล้วค่ะพี่ก็เคยมีการผ่าตัดหลายครั้งแล้วก็เข้าออกโรงพยาบาลอยู่เป็นประจำมาพักหลังๆก็เริ่มแข็งแรงขึ้นค่ะประมาณ4-5ปีได้ก็ ตอนแรกเนี่ยปกติคุณพ่อก็จะเดินสายด้วยค่ะแต่ว่าพอช่วงป่วยนี่ก็จะให้อยู่ที่บ้านไม่ได้เดินสาย แต่ว่าพักหลังๆเนี่ยแกก็คิดถึงอะค่ะแกอยากไปเห็นบรรยากาศหลังเวทีก็เลยขอไปด้วย พอหลังจากที่ไปเดินสายมาพักหนึ่งก็มีอาการก็ป่วยแล้วก็ได้เข้าโรงพยาบาลค่ะ
ปัจจุบันอาการน่าเป็นห่วงแค่ไหนคะ
ก็น่าเป็นห่วงอยู่ในระดับหนึ่งค่ะ แต่ก็ตอนนี้ก็อยู่ในมือคุณหมอแล้วก็ใกล้ชิดคุณหมอตลอด
ค่าใช้จ่ายนี่ค่อนข้างสูงมากเลยใช่ไหมคะ
งบต่อวันก็สูงอยู่เหมือนกันค่ะพี่
ต่อวันนี่ตกเท่าไหร่คะ
ก็วันละ4-5 หมื่นค่ะใช่
อืม อืมแต่คือตอนนี้คือทางคุณหมอว่าไงอาการคือมันยังไม่สามารถออกได้
แล้ว
ใช่ค่ะก็คือยังมีอาการเหนื่อย
เลย อือหือ
แล้วก็ คือในเรื่องของส่วนของหัวใจด้วยค่ะ
ค่ะ
คิดว่าจะต้องพักรักษาตัวในโรงพยาบาลไปอีกนานยาวนานแค่
อืม
คิดว่าน่าจะเป็นเดือนอยู่นะคะ
ไหนคะ
อือหือ
ก็คือตอนนี้ก็รอฟังคุณหมอค่ะเขามีการปรับยาแล้วก็มีการให้ยาเพิ่ม
อืม อืมคือตอนนี้ถ้าพูดขออนุญาตพูดค่าใช้จ่ายตอนนี้คือแม่นกน้อย
ใช่ค่ะ ค่ะ
รับผิดชอบทั้งหมดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมอืม
มันเป็นตัวเงินประมาณเท่าไหร่พอบอกได้ไหมคะณตอนนี้
ณตอนนี้หลักแสนค่ะ
อือหือ
ค่ะที่รักษาคุณพ่อตั้งแต่เริ่มเข้าโรงพยาบาลมาค่ะ
อืม
นอกจากภาระค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่ารักษาแล้วการดูแลวง อีกใช่ไหมคะที่แม่นกน้อยต้องรับผิดชอบในการดูแล
ใช่ค่ะก็คือต้องดูแล ลูกๆกว่า300ชีวิตค่ะที่เป็นบุคลากรภายในวง แล้วก็ตอนนี้ก็คือยังออกคอนเสิร์ตไม่ได้ค่ะพี่
อือหือ
คือติดโควิดด้วยแล้วก็ เขายังไม่เปิดให้ไปแสดงก็เลยได้เบรกไว้เจ้าภาพก็โทรมาเลื่อนงานแล้วก็บางงานก็ยกเลิกอะค่ะก็เลยกลายเป็นตกงานค่ะพูดง่ายๆตอนนี้
อืม
ขออนุญาตถามนิดนึงได้ไหมคะก่อนหน้านี้เหมือนมีดราม่าออกมาว่าเนี่ยแม่นกน้อยรวยเป็นร้อยล้านแต่ยังเปิดขอรับบริจาคเราในฐานะหลานเนาะอยู่ใกล้ชิดมาตลอดมีอะไรอยากจะ
ค่ะ
ชี้แจงไหมคะถึงเรื่องนี้
ชี้แจง
ก็จริงๆเราไม่สามารถห้ามความคิดคนได้นะคะ มีทั้งคนชอบแล้วก็คนไม่ชอบแต่อยากให้มองว่ามันเป็นเรื่องของน้ำใจค่ะจากแฟนเพลงแฟนคลับแม่นกน้อยซึ่งบางคนเขาผูกพันค่ะผูกพันมาตั้งแต่เด็กเขาเห็นเสียงอีสานมาตั้งแต่เขาเป็นเด็กจนแบบเขาอายุเยอะมากขึ้นแล้วก็ยังมีเสียงอีสานยังมีแม่นกน้อยอยู่ ไม่ว่าจะแบบว่าจากรุ่นสู่รุ่นศิลปิน คนเก่าไปคนใหม่มาเนี้ยค่ะก็เกิดเป็นความผูกพันพอเขาเห็นข่าวเนี้ยค่ะเห็นข่าวที่พ่อป่วยเข้าโรงพยาบาลเขาก็เหมือนอยากช่วยค่ะพี่เป็นน้ำใจเป็นทานน้ำใจเป็นการรวมพลังใจจากลูกๆบางทีก็เป็นคนที่เคยอยู่ที่นี่มาก่อนนะคะก็พยายาม รวบรวมแล้วก็ สร้างพลังขึ้นมาค่ะอยากให้มองเป็นเรื่องของพลังใจมากกว่า
แต่เอาจริงๆแม่มีตังค์เก็บเป็นร้อยล้านอย่างที่เขาพูดจริงๆไหมคะ
ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ค่ะค่าใช้จ่ายสูงขึ้นแล้วก็เศรษฐกิจแย่ลง การทำวง หรือว่าการทำงานในสายเนี้ยค่ะ มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายที่สูงมากขึ้นก็คือทั้งเราต้องจ่ายทั้งบุคลากรทั้ง ค่าใช้จ่ายภายในบ้านข้าวน้ำค่าไฟเยอะแยะมากมายก็เป็นการแบบว่าจ่ายรายวันอย่างเงี้ยค่ะพี่
ถ้าจะบอกแล้วตอนนี้แม่นกน้อยเนี่ยคือเงินติดลบหรือว่ายังพอมีเก็บหรือว่าไม่มีเลยอย่างเงี้ย
ตอนนี้เหรอคะก็
ต้องถามแม่เนาะ
ค่ะต้องถามแม่
ต้องถามแม่
เพราะว่าบางอย่างหนูก็ไม่ได้ทราบเรื่องที่แท้จริงนะคะเพราะว่าบางที
อืม อืม
แม่แกจะเป็นคนที่ไม่ค่อย
อืม
ไม่ค่อยแสดงออกค่ะพี่เวลามีเรื่องอะไรก็จะเก็บไว้ในใจ นอกจากจะแบบสุดจริงๆก็คือหนูไม่เคยเห็นแม่ร้องไห้เลยนะคะ นอกจากจะมีเรื่องที่แบบว่า มันแบบว่าอึดอัดใจจริงๆค่ะถึงจะเห็นน้ำตาของแม่เพราะว่า เห็นมาตั้งแต่เด็กค่ะแม่ใหญ่เป็นคนที่แบบสู้มาตลอดแล้วก็
อืม
สร้างกำลังใจให้ลูกหลานไม่ว่าจะแบบเจอวิกฤตหรือว่าเจอปัญหาอะไรก็ตามก็จะพยายามสร้างกำลังใจแล้วก็ทำเป็นตัวอย่างให้เราดูแล้วก็ ยิ้มได้ตลอดเลยค่ะเป็นผู้หญิงที่อารมณ์ดีแล้วก็พยายาม ปลุกจิตสำนึกให้ลูกหลานเนี่ยรักในสิ่งที่มีอยู่เป็นมรดกเป็นหมอลำ พยายามแบบสร้างกำลังใจเราก็รู้สึกว่าขนาดแม่เหนื่อยขนาดเนี้ยแต่ว่าก็ยังยิ้มได้แล้วเราล่ะเราก็ต้องแบบจับมือแล้วก็เดินไปด้วยกันค่ะ
อืม
แต่ว่าครั้งนี้ก็คือที่สุดแล้วเนาะสุดๆของแม่แล้ว
ครั้งนี้ก็คือสุดๆแล้วจริงๆค่ะ
อืม
เพราะว่าพ่อก็เท่ากับเป็นเสาหลักของบ้านนะคะเป็นตำนานเลยก็ว่าได้ค่ะเป็นคนสร้างเสียงอีสานตั้งแต่ยุคเริ่มต้น ก็คือเป็นคู่บุญกันนะคะ
อืมมีโอกาสได้คุยกับแม่ไหมพอมันเกิดประเด็นดราม่าเราห่วงสภาพจิตใจ
ก็ให้กำลังใจตลอดค่ะก็ อย่าคิดอย่าคิดมากก็พยายามมองสิ่งดีๆเพราะบางทีเจอคอมเมนต์ในโซเชียลอะค่ะด้านลบบ้างแกก็จะเก็บมาคิดหนูก็พยายามบอกว่า โลกโซเชียลก็พยายามอย่าไปโฟกัสในสิ่งที่ มันเป็นด้านลบมากขนาดนั้นค่ะ
อืม ตอนนี้พอคอนเสิร์ตมันออกไม่ได้รายรับเราไม่มีเลยใช่ไหมตอนนี้
ตอนนี้รายรับไม่มีเลยค่ะ
อือหือ
ก็พยายามหา ผลิตภัณฑ์ทำผลิตภัณฑ์ขึ้นมาขายออนไลน์แล้วก็มีไลฟ์สดออนไลน์ให้คนซื้อบัตรเข้ามาชมก็คือจะเป็นการแสดงอยู่ที่บ้าน
อือหือ เอออืม อือหือ
แสดงอยู่ที่บ้านคือตั้งเวทีแล้วก็เหมือนเล่นคอนเสิร์ตเลยค่ะแต่ว่าจะเป็นการ ไลฟ์สดในกลุ่มปิดเพื่อให้คนเนี่ยสนับสนุนเพราะว่าส่วนมากแฟนคลับเขาก็คิดถึงแล้วก็อยากจะช่วยเขาก็ซื้อบัตรเข้ามาดูมาชม
อื
ค่ะ
มมีเหมือนจะเพิ่งไลฟ์กันไปใช่ไหม
เพิ่งไลฟ์ไปค่ะคอนเสิร์ตที่ผ่านมาเป็นคอนเสิร์ตรวมพลังเพื่อพ่อผู้สร้างตำนาน
อืม
ก็คือเป็นการรวมใจของลูกๆเสียงอีสานแล้วก็ศิลปินหมอลำมากมายเลยค่ะพี่จากในภาคอีสานนะคะที่รู้ข่าวทราบข่าวก็อยากจะมาช่วยก็เป็นศิลปินจากหลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นพี่ฝนธนสุนทรก็มาพี่ก้องห้วยไร่นะคะ
อืม
แล้วก็ศิลปินไทบ้านเดอะซีรีส์แล้วก็วงหมอลำปฐมบันเทิงศิลป์ระเบียบวาทศิลป์
อืม
มาช่วย
ช่วยได้เยอะไหมคะสำหรับคอนเสิร์ตที่ผ่านมา
อืม
ได้ยอดประมาณ200,000กว่าบาทค่ะ
อื
ยอด
มก็คือปรับเปลี่ยนรูปแบบมาเป็นออนไลน์แทน
ใช่ค่ะมาเป็นออนไลน์เพื่อที่จะให้เข้ากับยุคนี้เราตกงานเราก็ต้องแบบว่าช่วยตัวเองอะค่ะพี่หาอะไรทำให้รู้สึกว่าเราสามารถยังอยู่ยืนอยู่ได้
อื ม วาง คอน รอบหน้าไว้อะไรยังไงบ้างไหม
ตอนนี้ได้ข่าวว่าเขาจะเปิดให้แสดงเดือนมีนาค่ะ
อือหือ
ก็รอฟังข่าวอยู่ แต่ว่าเปิดแสดงก็ New Normal เนาะเขาก็ไม่ให้เข้าเยอะอะค่ะพี่ปกติก็จะเป็นพันสองพันคนก็อาจจะแบบจำกัดคนลงมาอะไรเงี้ยค่ะต้องเว้นระยะห่างด้วยค่ะช่วงนี้
อืม อืม
แสดงว่าคอนเสิร์ตแบบไลฟ์สดก็ ยังไม่มี plan ที่จะจัดอีกเนาะ
ยังไม่มีค่ะ
อือหืออืม
ก็น่าจะเป็นช่วงเดือนกุมภานี้ก็น่าจะมารวมตัวกันแล้วก็ ซ้อมซ้อมใช่ซ้อมเพื่อที่จะเดินสายออกคอนเสิร์ต
อ่า อืม อืม อืมแป้งจ๋าหนูคาดหวังกับผลิตภัณฑ์ที่ กะว่าเออจะเอาไปเจือจุนครอบครอบครัวยังไงบ้าง
ค่ะ ก็คาดหวังค่ะอยากให้แฟนคลับเสียงอีสานแฟนคลับของแป้งแล้วก็แฟนคลับของแม่นกน้อยนะคะช่วยสนับสนุนผลิตภัณฑ์แบรนด์เอลิซ่าด้วยนะคะฝากพี่ๆนักข่าวช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งกำลังเล็กๆนะคะจาก สาวหมอลำคนนี้นะคะที่อยากจะเฮ็ด เพื่อพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะคะที่เพิ่นได้เลี้ยงดูแป้งมาแล้วก็สั่งสอนแป้งมาจนเป็นแป้งฮอดซุมื้อนี้ค่ะ ฝากด้วยค่ะ
โอเคครบแล้วเนาะ
อ่า
โอเคค่ะ